สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Mhor Maewnam เล่าเรื่องนะคะ เรื่องที่หมอจะมาชวนคุยในวันนี้ หมอจะมาตอบคำถามที่ผู้ปกครองถามกันเข้ามามากค่ะ คำถามก็คือ ถ้าเด็กใช้เวลาเล่นหน้าจอเกินกว่าที่ตกลงกันเอาไว้ ผู้ปกครองจะมีวิธีการจัดการได้อย่างไร จะให้เด็กยื้อไว้ต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยมากๆเลยค่ะว่าเวลาที่ให้เด็กเล่นหน้าจอเนี่ยเด็กก็จะมีพฤติกรรมติดลม อย่างเช่นให้เล่นเกม เวลาหมดเวลาก็อาจจะต่อรองบอกว่าถ้าออกจากเกมตอนนี้เนี่ยก็อาจจะโดนแบนหรืออาจจะโดนเพื่อนรุมประณามรุมด่าโดนแกล้งได้นะคะ หรือถ้าแชทงานอยู่เนี่ยก็จะบอกว่ายังแชทไม่ได้ข้อสรุปของงานเลยจำเป็นที่จะต้องแชทต่อเนื่อง หรือการถ่ายโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเด็กอยากจะเล่นต่ออะไรก็สามารถนำมาต่อรองได้ทั้งนั้นละค่ะ ซึ่งสำคัญที่ว่าผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ต้องใจแข็งอย่าให้เด็กต่อรอง แต่เราเองก็ต้องมีวิธีในการที่จะพูดคุยกับเด็กนะคะ ซึ่งหมอก็เลยจะมาเล่าเทคนิควิธีการที่จะคุยกับเด็กเวลาที่เด็กยื้อหรือต่อรองค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยผู้ใหญ่ต้องกลับมาทบทวนกันก่อนว่าเคยมีการพูดคุยตกลงกับเด็กไว้ไหมว่าถ้าเล่นหน้าจอเนี่ยเกินกว่าเวลาที่ตกลงกันเนี่ยผลที่ตามมาจะเป็นยังไง อย่างเช่นถ้าเล่นหน้าจอเลยเกินมาสิบนาทีก็จะไปหักเวลาการเล่นหน้าจอในวันรุ่งขึ้น ถ้ามีการตกลงแบบนี้กันเกิดขึ้นเนี่ยผลลัพธ์ก็คือก็บอกเด็กไปว่าถ้าหนูเลือกที่จะเล่นต่ออีกสิบนาทีวันรุ่งขึ้นหนูก็จะโดนตัดเวลาเล่นตามที่เราเคยตกลงกันไว้ ซึ่งในวันรุ่งขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าใจอ่อนเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่าเด็กจะมาเซ้าซี้มาประท้วงอย่างไร แล้วก็ต้องทำตามที่ตกลงกันเอาไว้ให้ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคำพูดของผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแค่คำขู่แต่ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถลงโทษหรือลงมือปฏิบัติได้จริงค่ะ อย่างที่สองในกรณีที่ไม่ได้มีการตกลงกันเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าเล่นเกินเวลาผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไร เราก็อาจจะต้องดูเป็นพิจารณาเป็นเคสเคสไปนะคะ อย่างเช่นถ้าเด็กเนี่ยเล่นเกมแล้วจะไม่สามารถออกจากเกมได้ตอนนั้นจริงๆ ก็อาจจะอนุโลมไปก่อน แต่ก็ต้องมาทำข้อตกลงหลังจากที่เล่นเกมจบในวันนั้นนะคะ ซึ่งข้อตกลงเนี่ยก็ควรจะมีการบอกกำหนดชัดเจนเลยว่าเล่นเกมได้วันละกี่ชั่วโมง จะแบ่งแยกย่อยออกเป็นยังไงเล่นเกมกี่ชั่วโมงแล้วพัก แล้วก็โดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเล่นเกินเวลาผลที่ตามมาจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรตกลงกันให้ชัดเจน แปะติดเอาไว้เพื่อที่จะไม่ต้องมาถกเถียงกันนะคะ แล้วก็ ถ้าให้ดีเนี่ยก็ควรจะต้องมีการบอกเด็กว่าก่อนที่จะถึงเวลากำหนดที่จะต้องเลิกเล่นเนี่ยจะให้ผู้ใหญ่เตือนหรือเปล่า แนะนำว่าควรมีการเตือนก่อนจะดีกว่า เพราะบางทีเนี่ยเด็กติดลมเนี่ยและบางทีเนี่ยเราไปตัดบทเขาฉับเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เด็กมีพฤติกรรมหงุดหงิดก้าวร้าว หรือมีพฤติกรรมอารมณ์ค้างอารมณ์เสียกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการคุยกันไว้ว่าก่อนที่จะหมดเวลาที่จะให้เล่นหน้าจอเนี่ยก็จะมีเตือนกันก่อน สิบ นาที แล้วพอถึงเวลานั้นจริงๆก็มีการเตือน และเมื่อหมดเวลาแล้วเนี่ยก็ต้องให้เด็กเนี่ยหยุดการเล่นหน้าจอ สิ่งที่ควรระวังอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นไปได้อย่าพยายามแย่งมือถือหรือว่าแย่งหน้าจอมาจากเด็กนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะลุกลามกลายเป็นเรื่องของความรุนแรง เป็นเรื่องของการต่อสู้ทะเลาะกันตามมา แต่ควรจะคุยเจรจากันด้วยเหตุด้วยผลก่อน ถ้าเด็กคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ต้องมีบทลงโทษที่ตามมากันต่อไป ซึ่งบทลงโทษก็คือการไปตัดสิทธิ์ต่างๆ อย่างเช่นตัดค่าขนม ตัดเวลาการเล่นเกม หรือไปตัดอะไรก็ตาม ที่มันจะมีผลที่จะช่วยให้เด็กปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยหมอมาเล่าเทคนิคเวลาที่เด็กต่อรองขอเวลาเล่นหน้าจอเพิ่มเติมให้ฟังนะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็น มีประสบการณ์หรือมีอะไรอยากไลค์อยากแชร์ ก็คอมเมนต์มาที่ได้ที่ข้างใต้นี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้หมอเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย